จะดีแค่ไหนถ้ารู้ว่าเราเป็นใคร จะดีแค่ไหนถ้ารู้ว่าเกิดมาเพื่อทำอะไร จะดีแค่ไหนถ้ารู้ว่าข้างหน้าจะเจอกับอะไร หาคำตอบได้ที่พุทธอุทยานภูสวรรค์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สาม สอง เก้า เก้า หก สี่ ไขรหัสชีวิตเปิดกรรม ตัวอย่างดวงจิต เรื่อง กรรมนอกใจสามี ชื่อสมมุติ นา นา เป็นคนที่ ไม่ค่อยจะโชคดีในเรื่องของความรัก ชีวิตของนา แต่งงานมาแล้วถึงสี่ครั้ง มีลูกถึงห้าคน แต่ ไม่สามารถอยู่ร่วมกับใครได้เลยแม้สักคนหนึ่ง ทุกครั้ง ที่มีการแต่งงาน ชีวิตของนา จะทุกข์ใจตลอดเมื่ออยู่กับคู่ครองคนนั้นๆ นาจึงมาไขรหัสชีวิตเปิดกรรม เพราะอยากจะรู้ว่า กรรมอันใด ที่ส่งผลให้นา ต้องมาเจอ กับชะตาชีวิตแบบนี้ เมื่อได้ไขรหัสชีวิตเปิดกรรมแล้ว จึงรู้ว่า แท้ที่จริงในอดีตชาติ นาเคยเกิดมาเป็นผู้หญิง ที่หน้าตาดี และได้สามีที่รักนามาก แต่สามีของนาเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูด แต่เขา ก็ช่วยนาทำงานทุกอย่าง และเลี้ยงดูเป็นอย่างดี แต่ความไม่รู้จักพอใจของนา ไม่พอใจ ที่สามีเป็นคนเอาอกเอาใจไม่เป็น จึงคิดนอกใจสามีโดยการคบชู้ เมื่อออกจากบ้าน ไปคบกับชู้ ทีนี้ก็เกิดการใจแตกขึ้นมา จึงไม่อยาก ที่จะอยู่กับสามีคนนั้น หาเรื่องทุกอย่าง ทำทุกวิถีทาง เพื่อให้แตกแยกออกจากกัน สุดท้ายชีวิตครอบครัวก็พังลง แล้วก็ได้ไป อยู่กับผู้ชายคนนั้นบ้างคนนี้บ้าง ทำให้ชีวิตของนา ต้องกลายเป็นผู้หญิง ที่เที่ยวไปเรื่อยๆ ไม่มีจุดหมาย และนาก็ไม่เคยสำนึกผิด ในการกระทำของตนเลย มุ่งสร้างแต่กรรมต่อไป เมื่อครั้งตายไปจากชาตินั้น จึงต้องไปชดใช้กรรม เมื่อหมดกรรมแล้วก็ได้กลับมาเกิดเป็นนาในทุกวันนี้ ถึงแม้ว่าชาตินี้นาจะเป็นคนดี แต่กรรมในอดีตชาติที่นอกใจสามีและไม่รักดี ไม่ดูแลครอบครัวของตนให้ดีนั้น ส่งผลมาให้นาต้องได้รับกรรมเช่นนี้ กรรมที่ทำให้ครอบครัวแตกแยก ส่งผลให้แต่งงานกี่ครั้ง ก็ต้องมีการแตกแยกในครอบครัว กรรมที่นอกใจสามี ส่งผลให้สามีของตนในปัจจุบันชาติ นอกใจตนทุกคน กรรมที่มีชู้ นอกใจสามีนั้น ส่งผลให้ชีวิตของนาทำมาหากินไม่ขึ้น ชีวิตลำบากยากจน หาเงินได้ยาก กรรมทั้งหลายที่นาได้ก่อไว้ในอดีตชาตินั้น ส่งผลมาลิขิตชีวิตของนาในชาติปัจจุบัน เมื่อนาได้รู้เช่นนั้นแล้ว จึงถามว่าพอจะมีวิธีใดที่แก้ไขได้บ้าง จึงแนะนำให้นาทำบุญตัดกรรม ขอขมากรรม และให้มาบวชชีพราหมณ์ เพื่อชำระวิบากกรรม อย่างน้อยก็ให้ผ่อนหนักเป็นเบา หากมีชีวิตคู่ในครั้งใหม่ จะได้ไม่เป็นแบบนี้อีก ขอให้อานิสงส์บุญจากการหยิบยกเรื่องราวตัวอย่างดวงจิตของนา มาเป็นธรรมทานในวันนี้ จงส่งผลให้ชีวิตของนา มีความสุขตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป